ตัวเล็กเหรอ เป็นไงแต่แค่นี้สูงไหม ทะเลแสนงาม เอ้าดูสิเอาอันนี้มาตกแต่งนิดหน่อยดีกว่าเห็นไหม เออเมื่ออยากเล่นบ้างอ่ะ ไอ ชีวิตละทัด ไอ้เบื่อ จะไม่ไหวแล้ว ไทยโทษที ตอนทีเฟิร์นพอไหนวันหยุดควันไม่ได้ ฉันจะตายแล้ว แค่นี้ก็เดี๋ยวมัดกันมานิดหน่อย เดี๋ยวใจเย็นสิเพื่อนฉันนี่ไม่ใช่อะไรที่นายจะมาว่าเล่นๆนะ หนาวหนาวว่ะ ได้ หนาวชิบหาย ได้กินน้ำไหม มันดูแปลกๆไหม กินเถอะนะ ก็ได้ โอ้เป็นโอ้ ทำไมฉันอยากทำบ้างอ่ะ เป็นไงหน้าเหมือนกันเป๊ะเลย จะเลือกชิ้นไหนดีนะ ดีนะ ให้ดูสิทำไมถึงพวกเราเหมือนกันไหมได้ไงกูก็เหมือนเป็นลุงได้โอ้โหหน้าตาอย่างกันลอกเลียนแบบมันกันเลยเพื่อน โอ้ดูสินี่สตีนกูนับ เฮ้ยแบ่งครึ่งดูหนูเด็กกินกันเถอะนะ อร่อยอ่ะแม่ทำไมถึงได้ไม่กินอ่ะไม่กินหรอก เอ้ยดาวตาย ให้ทำความสะอาดตาอย่าฝุ่นเข้าตา ว้าวฉันมีหางเหมือนก็อดซิลล่าสักทีดีใจจัง อยากเหมือนซีรีส์อาร์ตบ้างจังนี่แค่นี้ก็สวยแล้ว อย่า แค่นี้หูกระต่ายดีกว่าเยอะเลย โอ้ยยิงปืนนี้น่าจะสนุกนะ นี่จะเป็นโบเบตเลยเหรอเนี่ยแหละดีมากเพื่อนเดี๋ยวใจเย็น อุ้ยอย่าทำอะไรบ้างอ่ะดูสิมือฉันแข็งแกร่ง เฮ้อดีมากรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยนะใช่ แปะมือหน่อยสิได้เลย มาเต็มเพื่อนยังจำฉันได้หรือเปล่าได้สิเพื่อนนายยังจำฉันได้หรือเปล่าได้ไม่ลืมเลย นายยังจำฉันได้หรือเปล่าจำได้ไหมจำได้ไม่ลืมเลยแหละ แค่อย่าเหมือนใครลืมบ้างจังแค่นี้ก็เหมือนแล้วล่ะ โอ้ย รักเลยอ่ะเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นนี่หัวกู ไอ้นายฉันมี3 นิ้วอ่ะฉันก็มี3 นิ้วเหมือนกันนะเพื่อน เอ้ยงานเยอะเต็มไปหมดแล้ว ฉันเกิดมาแล้วฉันจะเกิดฉันต้องเกิดให้ดับ สนุกจังเลยสนุกจังเลย เอานี่ไปที่โบผมไหมได้โอ้สวยขึ้นเยอะเลยดิ ดูสิพวกเราเหมือนกันแค่ไหนนี่ตรงนี้นี่ก็ตรงนี้เป็นไงพวกเราเหมือนกันแค่ไหนอ่ะ โอ้ปี 2010 ปี 2015อ๋อมันจุ่มฟันมันมีแค่นี้อ่ะ ลองสามก็มีเล็บ
ทำไมกูเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยเนี่ย เอ๊ะไปละ
ให้รอด้วยสิคะรอด้วย
แบบไม่ค่อยดีขึ้นหน่อย แบบนี้จะได้ละกันวัน จะได้กันหัวด้วยซะนะ
ทำไมถึงกูเป็นแบบนี้วะ ช่างหัวแม่ง ไม่มั่นคงเลยอ่ะ เพื่อนกลับว่ากันเรา เพื่อนเดี๋ยวค่อยไปหาน้ำแข็งใส่ที่หลังก็ได้ ก็ได้ ก็ได้เพื่อนก็ได้ เฮ้ยแบบนี้คอเกตตา กีขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้ยฉันเริ่มมาสิได้สิ ไอ้เฮียอาหารกินเช้านี่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ โอ้โดนที่เหมือนฉันเลยน่า จะเหมือนจังจังนี่เป็นไงเหมือนไม่หยาบ อะ เตี๋ยนะตูเป็นอะไรเนี่ย แปลงได้หัวแต่ตัวไม่แปลงเหี้ย แค่ โฮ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  นี่นายเขาฉันขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม
ได้เราค่ะฉันขอเข้าไปอยู่ด้วยได้ไหม
นี่นายสองคนทำไมถึงนายไม่หาไปที่อยู่เอง อยู่ๆไปเถอะนะ เฮ้ยอยู่ๆไปเถอะแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็ได้ไม่เป็นไรก็ได้ เฮ้ยฉันเนี่ยผมหยิกมานานละ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เอ้ยเพื่อนมาดูแปลกๆปะกูรู้สึกแปลกๆวะอะไรเหรอ เอ้ยอีดูดิสิ กูเหนื่อยกูเหนื่อย โอ้ยแค่อย่าเหมือนอันนี้บางจังดูปีกสิน่ารักตุ้มมิสุดๆเลยอ่ะ โอ้ดูสิฉันจะได้กันลากสอบแล้วยา ไอ้ฉันจะการมีเพื่อนย่อ อาฮ่า
แน่ใจใช่ไหมว่านี่ปลอดภัยนะ
แต่ฉันคิดว่าไม่น่าปลอดภัยนะ ฉันก็คิดเหมือนกันปลอดภัยแน่นอน ก็นั่นแหละคิงบัสก็เหมือนกันนะ ก็ได้ ฉันคิดว่าคิงบัสฉันคิดว่าน่าจะไม่เหมือนมั้ง เอ้ยไม่ต้องสนหรอกนะถ้าถูกกินไปเป็นร้อยๆครั้งแล้ว
ใช่ใช่ ก็นิ่งแหละนะ
ใช่ไปให้เธอเถอะ <laughs> ไม่ต้องกลัว ดูนี่สิฉันทำได้เหมือนเธอเลยนะเยอะ ทำได้เหมือนเธอเลยนะฮ่าฮ่าว้าว อีไงเพื่อน เฮ้ยนัดโอ้ตา แมว ง่า ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ ฉันจะไปที่ทะเล กะทะเลกะทะเลกะทะเล เออ กูดาวน์โหลดแม็กฟิชัน เออจะมาถึงน่าใจใช่ไหมใช่ใช่ เออสายลุงเลยกู เป็นไรนะเปล่าอยากให้ฉันแก้เครียดได้ไหม แก้เครียดได้ก็สักอย่างก็ดีนะแยะ <laughs> ตลกดี เออ เดี๋ยวฉันไม่ใช่พ่อแม่พวกเธอนะ ก็หน้าตาเหมือนกันก็จะนะ เออก็ได้ ว้า ง่ายง่ายง่ายเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่หัวเธอนะ เออไม่ถอยหยอกง่ายก็เหมือนกันนี่ ฮ่า อี เลเวล90กูเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ แค่นี้ฉันคงได้มั้งไม่รู้สิแต่ฉันจะไปก่อนแล้วกัน เอองำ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 เอ้ยเดี๋ยวนี่หลังกูออกไป ออกไปสิเลย ไม่กูจะกินยาแม่ง กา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 